คุณรู้หรือเปล่าครับว่ามือถือเดี๋ยวนี้ มันแอบฟังแล้วก็แอบดูคุณอยู่นะ ถ้าคุณไม่สังเกตดีๆนะครับ คุณจะรู้ว่า เฮ้ยทำไมไอ้โฆษณาบางอย่าง ที่เป็นสิ่งที่เรากำลังสนใจอยู่อะ บางครั้งมันก็ขึ้นไปในหน้าฟีดของเราบางคนเล่น Facebook ใช่ไหม มันก็ขึ้นมาที่หน้าฟีดของเราครับ ตัวอย่างเช่นเราอาจจะ คุยว่าเฮ้ย เดี๋ยวแชทกับเพื่อนนะแบบว่าเฮ้ยอยากไป กินพิซซ่าว่ะมื้อนี้อยากไปกินพิซซ่าว่ะอะไรประมาณนี้นะครับ ข้อความบางส่วนนะครับ มันเหมือนกับว่าทางแอปแอปหนึ่งนะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเขาก็ ไปดูว่าเฮ้ยคนคนนี้เจ้าของโทรศัพท์เครื่องเนี้ย เขากำลังอยากกินพิซซ่านะ มันก็ไปหา ยิงไปที่เขาเรียกว่าคนที่เป็นเจ้าของบริษัทที่ทำโฆษณาเกี่ยวกับ ใน Facebook หรือในอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ไปหาว่าเฮ้ยมีใครที่ เป็นบริษัทขายพิซซ่าบ้างคนเนี้ยกำลังอยากกินพิซซ่านะก็มักจะมีการส่ง SMS หรือไม่ก็ขึ้นโฆษณาที่หน้าฟีดเสมอๆนะครับผมจะเปรียบง่ายๆแล้วกันว่า มือถือของเราเนี่ยมันก็เหมือนเลขาของเรา รู้จักเลขาใช่ไหมครับเขาเป็น เปรียบว่าเป็นเลขาแสนสวยแล้วกันนะ แต่เรื่องของเรื่องมันไม่แค่นั้นครับเลขาของเราอ่ะ เขามีแฟนหนุ่มเป็นเซลล์ซึ่งขายทุกอย่างเลย ขายทุกอย่างบนโลกเลย เวลาเราอยากได้อะไรใช่ไหมครับเราอยากได้อะไรสมมุติเราบ่นกับเลขามื้อนี้อยากกินพิซซ่าเนาะ เราบางครั้งเราก็ไม่ได้อยากกินแบบว่าเฮ้ยต้องกินเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ไม่ได้สั่งไปนะครับแต่มือถือของเราเนี่ยมันก็รู้ว่ารู้จากการอะไรรู้จากการที่เราพิมพ์แชทกับเพื่อนว่า อยากกินพิซซ่าว่ะพิซซ่ากำลังลดหรือไม่ก็ มื้อนี้อยากกินอาหารอิตาลีอะไรสักอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ยพิเศษพิเศษนะครับเนี่ยเลขาของเราซึ่งเป็นมือถือของเรานี่แหละมันรู้ข้อความนี้ละรู้ความต้องการของเรามันก็ส่ง ไปหาแฟนของมันนะครับเลขาเราก็มีแฟนที่บอกว่าเป็นเซลล์นั่นแหละ ดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆก็ไปส่งไปหาเซลล์บอกเฮ้ยเนี่ยเจ้านายฉันกำลังอยากจะกิน พวกพิซซ่าหรือไม่ก็อาหารอิตาลีนะ แล้วแฟนของเขาซึ่งเป็นเซลล์ครับก็จะพยายามแบบเนี่ยเอาไปเลย เรามีคูปองนะไปให้เจ้านายของเธอหรือไม่ก็ส่ง SMS ไปหาเจ้านายเธอก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นประมาณนี้ ที่เมืองนอกนะครับที่เมืองนอกอ่ะเดี๋ยวผมจะ อธิบายง่ายๆแล้วกันว่าเมืองนอกเนี่ยเขามีนางสาว A กับนางสาว B เนี่ยเป็นฝรั่งนะครับเป็นที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเขาคุยกัน ว่านางสาว A ก็คุยประมาณว่า เฮ้ยฉันน่ะอยากจะ กินอาหารอะไรเปรี้ยวๆอ่ะอยากกินของเปรี้ยวประมาณนี้แหละถ้าเป็นเมืองไทยก็เฮ้ยอยากกินของเปรี้ยวนี่เพื่อนก็แซวว่าเฮ้ยท้องหรือเปล่าเนี่ยอยากกินของเปรี้ยวนี่ท้องหรือเปล่านะครับก็คุยกันในแชท ในแอป Facebook นี่แหละนะครับในแชท Facebook นี่แหละก็คุยกันไปก็ไม่มีอะไรก็แซวกันไปเรื่อยๆครับก็หลังจากคืนนั้นเธอก็นอนหลับปกติครับ อีกประมาณ2วันต่อมา มันก็มีคูปองเว้ย คูปองเป็นแบบสินค้าแม่และเด็กครับ ลด 30% สำหรับคุณนะครับ ก็ส่งมาที่บ้านของเธอครับ พ่อของเธอก็รับไว้ พ่อของนางสาวเอก็รับไว้ ก็แปลกใจ สงสัยมันก็คงส่งมาทั่วๆนั่นแหละ นะครับ ส่งมาแถวๆบ้านเธอทุกหลังอะไรประมาณนี้ พ่อเธอก็เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เก็บไว้ เพราะรู้ว่าลูกสาวตัวเองไม่ได้ท้องแน่นอนครับ แล้วก็อีกประมาณ 3-4 วันนะครับ 3-4 วัน ก็มี เขาเรียกว่าเป็นของใช้แม่และเด็กแบบเป็นตัว sample น่ะ เป็นตัว test นะครับ เป็นพวกผ้าอ้อม เป็นพวก อะไรอะ ผ้าอ้อม แล้วก็นม เป็นพวกนมผง เป็นพวกเสื้อผ้าเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบยินดีด้วยนะ แล้วก็มีข้อความนะครับ เหมือนเป็นกระเช้ามาให้เธอเลย ยินดีด้วยนะ ที่คุณกำลังจะได้ลูก อย่าลืมบอกด้วยนะว่าได้ลูกผู้หญิงลูกผู้ชาย อะไรประมาณนี้ครับ เป็นแบบข้อความแสดงความยินดี พ่อของเธอก็รับไว้ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ละ ยังไงก็ต้องไปคุยกับลูกให้รู้เรื่องนะครับ พ่อของเธอก็เลยขึ้นไปคุยกับนางสาวเอเลยว่า เฮ้ย ยังไงเนี่ย ท้องหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมีพวกสินค้า ต่างๆเนี่ย สินค้าแม่เด็กมาที่บ้านเต็มไปหมดเลย เธอก็บอก เฮ้ย หนูไม่ได้ท้อง หนูไม่ท้องนะพ่อ หนูไม่ท้องแน่นอน ทำไมถึงมีพวกสินค้าพวกนี้มาถึงที่บ้าน หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็พ่อเธอก็แบบเค้นหนักเลย เธอก็มานั่งคิดว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกสินค้าพวกนี้มันถึงส่งมาที่บ้านคุณไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อม ตัวเทส นมผงเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ เธอก็มานึกดูได้ว่าเฮ้ย เราเคยคุยในแชทกับเพื่อนเรานี่หว่า ว่าเฮ้ยอยากกินของเปรี้ยวเท่านั้นเอง เพื่อนก็บอกท้องป่ะเนี่ยถึงอยากกินของเปรี้ยว แค่นั้นเอง เธอก็ไป ลองดูครับ แล้วก็ไปดูในฟีดของเธอครับ เธอก็สังเกตว่า ในฟีดข่าว Facebook ของเธอก็มีสินค้าพวกแม่และเด็กเต็มไปหมดเลย ทั้งที่ปกตินะครับ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย มันจะขึ้นเยอะอย่างนั้นได้ก็ต่อเมื่อเราไป ค้นหาใน Google นะครับ เป็นแบบว่าเรา สินค้าหาผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ย หรือไปหาใน Lazada Shopee ใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นมาที่หน้าฟีดของเราว่าสินค้าแม่เด็กก็จะขึ้นมาเต็ม แต่ในกรณีเนี้ยเธอไม่เคยหาสินค้าแบบนั้นเลย เธอก็มานึกว่าเคยคุยกับนางสาวบีนี่หว่าเพื่อนบีว่าเนี่ยเราคุยเรื่องท้องก็แซวว่าท้องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เองนะครับ ก็สรุปไปสรุปมาเธอก็ไปฟ้องร้องกับบริษัทน่าจะเป็นของ Facebook เนี่ยนะครับว่าเนี่ยแอบฟังเธอคุยกับเพื่อนของเธอนะครับ สรุปแล้ว มันก็คือการดักฟังจริงๆนั่นแหละครับ ก็คือคุณต้องชั่งใจนะครับว่าเดี๋ยวนี้ โทรศัพท์ของคุณน่ะไม่ว่า คุณจะต้องการสิ่งไหนนะครับ เดี๋ยวนี้มันยิ่งหนักกว่าแต่ก่อนอีก แต่ก่อนเนี่ยคุณแค่ต้องพิมพ์ใช่ไหมต้องพิมพ์ว่าหาสินค้าอะไรอยู่ มันก็จะเก็บข้อมูลของคุณไปนะครับ เก็บข้อมูลไปแล้วก็เอาสินค้าที่คุณสนใจมาโฆษณาให้คุณเห็นบ่อยๆ แต่เดี๋ยวนี้มันหนักกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือเขาดักฟังนะครับ บางครั้งเขาดักฟังสิ่งที่คุณพูดเลย ดักฟังสิ่งที่คุณพูดแล้วก็ เอาสิ่งที่คุณพูดมาประมวลผลนะครับ แล้วก็เอาสินค้าที่น่าจะเหมาะกับตัวคุณมาโฆษณาให้คุณเห็นนะครับ อย่างกรณีที่ผมยกตัวอย่างไปว่าเนี่ยนางสาว A กับนางสาว B เขาคุยกันเท่านั้นเองแซวกัน แต่กลับไปว่า ไอ้บริษัทนี้เข้าใจว่าเนี่ย เธอกำลังตั้งครรภ์อยู่ แล้วก็ส่งสินค้าตัวอย่างแล้วเขาก็เหมือนขายข้อมูลนะครับ มันก็มีข้อดีนะครับ มันก็มีข้อดีอย่างแรกก็คือ เดี๋ยวนี้เราอยากจะกินอะไร เราอยากจะซื้ออะไร มันก็จะมีโฆษณานั้นมาให้เราเห็นนะครับ หรือไม่ก็มี ถ้าอย่างดีก็มีส่วนลด มีคูปองมาให้เราเห็น มันมีลดราคานะ 30% 20% มีคูปอง เราก็ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ คุณจะเก็บเงินในสมัยเนี้ยได้ยากมาก ถ้าเกิดคุณเล่นโซเชียลมีเดีย คุณซื้อของผ่านทาง Shopee หรือไม่ก็ซื้อของผ่านทาง Google อะไรสักอย่าง search หาของที่คุณต้องการนะครับ ก็คือ หลักมันมีอยู่ว่าเขาจะให้คุณเห็นสินค้าตัวที่คุณสนใจบ่อยๆ คุณจะสังเกตได้เลยว่าหน้าสินค้าหน้าฟีดของคุณหน้า Facebook ของคุณก็จะขึ้นว่าเนี่ยสินค้าที่คุณเห็นที่คุณกำลังตามหาก็จะเห็นที่คุณเห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆจนแบบสุดท้ายเราก็แหม ตัดสินใจซื้อดีกว่าเว้ยเพราะว่าเห็นบ่อยเหลือเกินไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนถ้า เป็นสินค้าที่เราต้องการจริงเราก็ต้องไปหาข้อมูลเองไปเก็บข้อมูลเองบางครั้งมันก็ใช้เวลานานบางครั้งก็ทำให้ความอยากในการซื้อของเรามันหายไปแล้วก็ มันหาข้อมูลยากก็ดูเก็บไว้ก่อนแล้วก็ลืมมันไปนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนกับ เนี่ยเรามาเห็นบ่อยๆทำให้เราอยากได้มันก็เหมือนกับกิเลสเราก็เก็บเงินได้น้อยลงตามธรรมชาตินะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่า บอกไว้เลยว่ามือถือของคุณมันแอบฟังคุณอยู่ไม่ว่าคุณจะพิมพ์หรือคุณจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำไมถึงรู้ว่าเฮ้ยมันดักฟังจริงหรือเปล่า ถ้าใครนะครับใช้โทรศัพท์พวก iPhone หรือไม่ก็โทรศัพท์ Google ก็ได้นะครับมันจะมีคำสั่งว่า หวัดดี Siri นะครับหวัดดี Siri คุณคิดดูดิ น่ะเนี่ยผม
หวัดดีนะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
พูดตอนนี้มันก็ได้ยินนะครับเห็นไหมครับมันได้ยินนะครับก็คือมันจะฟังทุกคำพูดของคุณอยู่แล้วนะครับฟังทุกคำพูดของคุณอยู่แล้วว่าคุณพูดอะไรอยู่จนมีคำว่าเนี้ยหวัดดี Siri ประมาณนี้นะครับมันก็จะแบบขึ้นมาเลยว่าหวัดดีมีอะไรให้ช่วยไหมนะครับนั่นหมายความว่าครับถ้าเกิดเขาจะเก็บข้อมูลเรามันเก็บได้ง่ายอยู่แล้วครับเก็บเขาก็ดักฟังเสียงเราตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ Google ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็มี Hey Google อะไรอย่างนี้นะครับมันก็ ขึ้นมาเหมือนกันนะครับเหมือนกับเขารอฟังคำพูดคำนั้นอยู่นะครับโอ้โหมันก็ เรียกได้ว่าเป็นยุคของการจับจ่ายใช้สอยผ่านมือถือเนี่ยง่ายแต่ว่าเป็นยุคที่เราเก็บเงินได้ยากจริงๆนะครับวันนี้ก็โอ้เป็นไลฟ์ฟ้าผ่านะครับก็ เนี่ยเป็นประมาณนี้นะครับ อยากให้ทุกคนตระหนักกันว่าไอ้มือถือของเราเนี่ยมันก็คือเป็นเลขาที่แบบน่าจะแสบน่าดูเพราะแฟนของเธอต้องนึกก่อนนะครับ ว่าแฟนของมือถือเลขาของเราเนี่ยก็คือเป็น เซลล์ขายของนะครับเขาเป็นแฟนกันเขาเป็นผัวเมียกันอะ่ะ เวลาคุณพูดอะไรคุณอยากได้อะไรเขาก็ส่งข้อมูลของคุณไปให้แฟนของเขาแฟนของเขาก็ส่งโฆษณามาหาคุณ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าทำไมไอ้เราค้นหาอะไรไอ้สิ่งของนั้นมันก็ขึ้นที่หน้าฟีด Facebook หาอะไรใน Lazada มันก็ขึ้นในหน้าฟีด Facebook หรือไม่บางครั้งเราแค่พูดเฉยๆทำไมสินค้าที่เราต้องการหรือสนใจอยู่มันขึ้นที่หน้าฟีด Facebook นะครับก็ประมาณนี้นะครับ